ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้นะครับ ก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับผม ครับวันนี้นะครับผมก็จะมีสูตรมาคำนวณหวยให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ ก็จะเป็นสูตร 2 ตัวล่างนะครับ ตรงๆนะครับ ชุดเดียวนะครับผม นะครับ ก็ดูไว้เป็นแนวทางนะครับ ครับสูตรนี้ก็ทำย้อนหลัง4งวดนะครับ เป็นสถิติให้ท่านผู้ชมได้ดูไว้เป็นแนวทางนะครับ สำหรับการคำนวณนะครับผมเราจะใช้หลักแสนนะครับบวกหลักแสน บวกหลักแสนนะครับบวกกัน3ครั้งนะครับ แล้วก็บวกหลักพันนะครับบวกหลักร้อยบน บวกหลักสิบบน บวก2คงที่นะครับ แล้วก็หลักหมื่นนะครับบวกหลักหมื่นบวกหลักหมื่นนะครับบวกกัน3ครั้งนะครับ แล้วก็บวกหลักร้อยบน บวกหลักหน่วยบวกหลักหน่วยล่างนะครับผม บวกหลักหน่วยล่างนะครับบวกกัน2ครั้งนะครับแล้วก็บวกด้วย3คงที่นะครับ ผมก็มาดูกันเลยนะครับสำหรับการคำนวณนะครับ หลักแสนนะครับ ก็คือเลข5นะครับผม บวกกัน3ครั้งนะครับ บวกหลักพัน1ครั้งนะครับก็คือเลข6บวกหลักร้อยบนนะครับ1ครั้งก็คือเลข9บวกหลักสิบบน1ครั้งก็คือเลข6แล้วก็บวกด้วย2คงที่นะครับ ในการคำนวณหาผลลัพธ์ในหลัก10นะครับก็จะมีอยู่7หลักนะครับ7ตัวเลขนะครับที่จะนำมาบวกกันนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับ5บวก5บวก5บวก6บวก9บวก6บวก2นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ38นะครับ38นะครับเราก็จะได้เลข8นะครับมา1ตำแหน่งนะครับในหลัก10นะครับ ต่อไปนะครับผมหลักหมื่นนะครับบวกกัน3ครั้งนะครับก็คือเลข1นะครับ บวกหลักร้อยบนนะครับ ก็คือเลข9นะครับ บวกหลักหน่วยล่าง2ครั้งนะครับก็คือเลข4นะครับแล้วก็บวกด้วย3คงที่นะครับ ในการคำนวณหาผลลัพธ์ในหลักหน่วยนะครับก็จะมีอยู่7หลักนะครับ7ตัวเลขนะครับที่จะนำมาบวกกันนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับ1บวก1บวก1บวก9บวก4บวก4บวก3นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ23นะครับ23นะครับเราก็จะได้เลข3นะครับมา1ตำแหน่งนะครับ ก็ได้ตัวเด่นมาทั้งหมดนะครับ2ตัวครบ นะครับผม ผลที่ออกนะครับ2ตัวล่างในงวดนี้นะครับก็คือ8 3นะครับ ผมเลข8นะครับก็จะเข้าหลัก10ตรงๆนะครับเลข3นะครับก็จะเข้าหลักหน่วยตรงๆนะครับ ต่อไปนะครับผมงวดต่อไปนะครับ หลักแสนนะครับผมก็คือเลข3บวกกัน3ครั้งนะครับ บวกหลักพันนะครับ1ครั้งก็คือเลข7บวกหลักร้อยบน1ครั้งนะครับก็คือเลข2บวกหลัก10บน1ครั้งก็คือเลข5แล้วก็บวกด้วย2คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับ3บวก3บวก3บวก7บวก2บวก5บวก2นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ25นะครับ25นะครับเราก็จะได้เลข5นะครับมา1ตำแหน่งนะครับในหลัก10นะครับ ต่อไปนะครับผมหลักหมื่นนะครับ3ครั้งนะครับ บวกกันนะครับก็คือเลข4 บวกหลักร้อยบน1ครั้งนะครับก็คือเลข2บวกหลักหน่วยล่าง2ครั้งนะครับก็คือเลข3นะครับแล้วก็บวกด้วย3คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับ4บวก4บวก4บวก2บวก3บวก3บวก3นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ23นะครับ23นะครับเราก็จะได้เลข3นะครับมา1ตำแหน่งนะครับในหลักหน่วย นะครับผมก็ได้ตัวเด่นมาทั้งหมดนะครับ2ตัวครบ นะครับ ผลที่ออกนะครับผม2ตัวล่างในงวดนี้นะครับก็คือ5 3นะครับ ผมเลข5นะครับก็เข้าหลัก10ตรงๆนะครับ เลข3นะครับก็เข้าหลักหน่วย ตรงๆนะครับ ต่อไปนะครับผมงวดต่อไปนะครับ หลักแสนนะครับผมบวกกัน3ครั้งนะครับก็คือ เลข8นะครับ บวกหลักพันนะครับ ก็คือเลข3บวกหลักร้อยบนนะครับก็คือเลข2บวกหลัก10บนนะครับก็คือเลข8แล้วก็บวกด้วย2คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับ8บวก8บวก8บวก3บวก2บวก8บวก2นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ39นะครับ ผม39นะครับเราก็จะได้เลข9นะครับมา1ตำแหน่งนะครับในหลัก10นะครับผมต่อไปนะครับผมหลักหมื่นนะครับบวกกัน3ครั้งนะครับก็คือเลข7 บวกหลักร้อยบน1ครั้งนะครับ ก็คือเลข2บวกหลักหน่วยล่าง2ครั้งนะครับก็คือเลข3แล้วก็บวกด้วย3คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับ7บวก7บวก7บวก2บวก3บวก3บวก3นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ32นะครับ32นะครับเราก็จะได้เลข2นะครับมา1ตำแหน่งนะครับในหลักหน่วยนะครับ ผมก็ได้ตัวเด่นมาทั้งหมดนะครับ2ตัวครบนะครับผม ผลที่ออกนะครับ2ตัวล่างในงวดนี้นะครับก็คือ9 2นะครับ ผมเลข9นะครับก็เข้าหลัก10ตรงๆนะครับ เลข2นะครับก็เข้าหลักหน่วยตรงๆนะครับ ต่อไปนะครับผม งวดต่อไปนะครับ หลักแสนนะครับ หลักแสนก็คือเลข5บวกกัน3ครั้งนะครับ บวกหลักพันนะครับผมก็คือเลข9บวกหลักร้อยบนนะครับก็คือเลข3บวกหลัก10บนนะครับก็คือเลข9แล้วก็บวกด้วย2คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับ5บวก5บวก5บวก9บวก2บวก3นะครับ บวก9บวก2นะครับผม นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับ38นะครับ38นะครับเราก็จะได้เลข8นะครับมา1ตำแหน่งนะครับในหลัก10นะครับ ต่อไปนะครับผมหลักหมื่นนะครับบวกกัน3ครั้งนะครับก็คือเลข6 บวกหลักร้อยบน1ครั้งนะครับก็คือเลข3บวกหลักหน่วยล่าง2ครั้งนะครับก็คือเลข2นะครับแล้วก็บวกด้วย3คงที่1ครั้งนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับ6บวก6บวก6บวก3บวก2บวก2บวก3นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ28นะครับ28นะครับเราก็จะได้เลข8นะครับมา1ตำแหน่งนะครับในหลักหน่วยนะครับ ก็ได้ตัวเด่นมาทั้งหมดนะครับ2ตัวครบ นะครับ ผลที่ออกนะครับ2ตัวล่างในงวดนี้นะครับก็คืองวดที่แล้วงวดที่ผ่านมานะครับผม ผลที่ออกนะครับก็คือ8 8นะครับ เลข8นะครับก็จะเข้าทั้ง2หลักนะครับ หลัก10และก็หลักหน่วยนะครับผม นะครับผมสูตรนี้นะครับ สูตรนี้นะครับก็คำนวณย้อนหลัง4งวดนะครับเป็นสถิติ ให้ท่านผู้ชมได้ดูไว้เป็นแนวทางนะครับ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกัน นะครับ ต่อไปนะครับผม งวดวันที่1กันยายนนะครับพ.ศ. 2563 นะครับ นะครับผมหลักแสนนะครับบวกกัน3ครั้งนะครับก็คือเลข9นะครับ บวกหลักพันนะครับผม ก็คือเลข5บวกหลักร้อยบนนะครับก็คือเลข8บวกหลักสิบบนนะครับก็คือเลข1แล้วก็บวกด้วย2คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับ9บวก9บวก9บวก5บวก8บวก1บวก2นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ43นะครับ43นะครับเราก็จะได้เลข3นะครับมา1ตำแหน่งนะครับในหลัก10นะครับ ต่อไปนะครับผมหลักหมื่นนะครับบวกกัน3ครั้งนะครับก็คือเลข4บวกหลักร้อยบน1ครั้งนะครับ ก็คือเลข8บวกหลักหน่วยล่าง2ครั้งนะครับก็คือเลข8นะครับ แล้วก็บวกด้วย3คงที่นะครับ นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับ4บวก4บวก4บวก8บวก8บวก8บวก3นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ39นะครับ39นะครับเราก็จะได้เลข9นะครับมา1ตำแหน่ง นะครับในหลักหน่วยนะครับผมก็ได้ตัวเด่นมาทั้งหมดนะครับ2ตัวครบ นะครับ ก็รอลุ้นนะครับรอผล ในงวดวันที่1กันยายนนะครับพ.ศ. 2563นะครับผม นะครับ3993นะครับผมจะมาหรือไม่นะครับจะเข้าหรือไม่เข้านะครับก็เป็นเพียง การคาดคะเนนะครับก็ว่ากันไปตามสูตรนะครับ สูตรไหนดีสูตรไหนเด่นนะครับสูตรไหนแม่นๆนะครับก็ขอให้กดติดตามกดไลค์กดแชร์ นะครับ ตลอดไปนะครับผม สูตรทุกสูตรนะครับก็ทำมาเพื่อเป็นแนวทางนะครับก็อยากให้ท่านผู้ชมเลือกชมรับชมกันนะครับ ส่วนผลที่คำนวณได้นะครับก็เป็นไปตามตัวเลขที่บวกได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผม ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ